สวัสดีค่ะพบกับน้อง kokiiberry Channel นะคะ แล้วก็น้องอะไรคะนี่
น้องมากี้ Channel
น้องมากกี้ Channel ค่ะ อันนี้ล่ะคะ
น้องพลอยแม่เพนค่ะ
น้องพลอยแม่เพนนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ช่องอ่ะอ่าแม่โอ๊ตยาว Channel ใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่โอ๊ตยาว Channel นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องอะไรนะคะ
บานอนา Channel
บานานา Channel นะคะ แล้วก็แม่พลอยน้องเพน
น้องพลอยแม่
น้องพลอยแม่เพนพี่น้องคะเมื่อนี้เมื่อยอ่ะตากล้องวันนี้นะคะ เป็นน้อง น้องอะไรนะคะ
มา
น้องมาร์กนะคะ พี่น้องคะมื่อนี้ม่วนมากๆเลยอ่ะวันนี้น้องๆสองคนนะคะ พวกเรานะคะ ก็ได้มีโชว์ร่วมกันนะคะอ่ะวันนี้เราทำอะไรบ้างคะน้องๆเล่าให้ฟังหน่อย
เต้น
เต้นไหมมาจ้ะมื่อนี้คุ้มบ่เต้นอยากเต้นอีกบ่รอบหน้าสิบอกพี่เพี้ยวให้รอบหน้าอยากเต้นจักเพลงหลายหลายอยากเต้นจักเพลง
ที่วิ่ง
ซีเพลงบ่จ้ะอ่ะวันนี้วันนี้เต้นแล้วเป็นยังไงบ้างบอกแฟนคลับหน่อยเร็วค่ะ บอกแฟนคลับหน่อยเร็วค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ อยากเต้นบ่อยๆเลย
อยากเต้นบ่อยใช่ไหมคะพี่นะคะขออนุญาตกินน้ำเพราะว่าเหนื่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่ยกชุดมาให้ยกมาอีกเร็วจะไปจะไปเตียงกันมาค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเต้นกับพี่โกกิเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยเร็วอ่ะมานั่งด้วยกัน วันนี้นะคะเข้ากับผ้าเด็กหน่อยนะคะ เต้นวันนี้ไลฟ์สดสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกใช่ไหมอ่ะวันอันได้ยินแม่บอกว่าช่วงที่แม่ออกไปเต้นนะหนูอยากเต้นน้ำแม่มันบอก จะเพลงนะแม่เต้นนะ สี่เพลงใช่ไหมหนูเต้นแค่สองเพลงหนูว่าหนูไม่คุ้มใช่ไหมลูกหนูอยากเต้นอีกน้องมากเต้นแต่ว่าเท่าที่สังเกตนะคะน้องๆจะชอบเต้นเพลงที่มันแบบว่าเป็นฟรีสไตล์ใช่ไหมแบบเต้นตามใจหนูมันหนูมักเดามันบอเดาใส่กล่องมันบอลูกเดาตรงไหน
ใช่
อืม <laughs> ตึงตึงกันนะตึงตึงใส่กล่องเล่นบอคือน้องนะจะบอกมักแบบว่าอันเมื่อนั้นซ้อมเนาะน้องจะบอกมักแบบว่าซ้อมแบบให้มาจำหลายๆทางน้องจะลืมมันบอน้องก็จะพากันลืมเพราะว่าน้องก็ยังเด็กอยู่นะคะ ความจำก็อาจจะไม่ได้เยอะแต่ถ้าเป็นเต้นใส่กล่องนี้น้องเต้นเก่งแห้งเต้นเก่งกว่าพวกพี่อีกนะคือน่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆแบบว่ามีความกล้าแสดงออกตั้งแต่เด็กแต่ว่าถือว่าเก่งมากๆเพราะว่าเด็กน้อยบางคนก็ยังไม่กล้าแสดงออกขนาดนี้นะคะ เต้นใส่กล่องเนี่ยเต้นถึงจังหวะพร้อมนะคะวันนี้น้อง kokiiberry นะคะก็รับหลายหลายหน้าที่น้องเห็นพี่ร้องเพลงไหม
เห็น
เห็นเห็นอยู่ใช่ไหมวิเลิศมากวันนี้นะคะหนูก็ได้ขึ้นสี่ช่วงปกติหนูจะขึ้นแค่สองช่วงเด้ปกติค่ะบ่มีช่วงหนูขึ้นแค่สองช่วงแต่ว่าวันนี้หนูขึ้นทั้งหมดสี่ช่วงนะคะพี่แพรวก็ให้โอกาสนะคะขอบคุณพี่แพรวนะคะที่ให้โอกาสพวกเราเนาะอ่าพี่แพรวที่ให้พวกเราได้ออกไปไปเต้นไปโชว์กันนะคะวันนี้พวกเราก็ มีความสุขมากๆเลยแต่ว่ากับเมื่อยมากๆเคยหนูนะบ่อยฟังก่อนหนูนะขึ้นไปร้องเพลง ช่วงเปิดโชว์นะไหมโชว์แรกมาปุ๊บบางบางระจันมาเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็น อ่านักร้องนะคะหนูก็ร้องตามท้ายให้นะคะช่วงแรกปิดท้ายช่วงแรกไปสองผลงานเพลงเสร็จแล้วปุ๊บก็เป็นอ่า เป็นเต้นให้พี่หมีพี่หมีร้องเพลงเราเราก็เต้นอะไรนะความเคี้ยวอย่างกันนะความเคี้ยวอ่ะยืนหนึ่งนะหนึ่งสองสามความเคี้ยวยืนหนึ่งเด้อค่ะละตาไผ่สิว่าฉันบอกอย่างกันนะฉันบอกว่าซาเด้อข้ามเพิ่ง
เที่ยวยิน นั่นค่ะ
อันยืนหนึ่งเด้อค่ะไว้ด้วยความเคี้ยวยืนหนึ่งเด้อค่ะ เราร้องเพลงความอ่ะโอ้ไม่ได้ร้องเนาะแบบนี้เราพากันเต้นนะคะ แบบสนุกสนุกสนุกสนานมาก แล้วก็เพลงอะไรนะเอียงลันปัดเนี่ย
แอวลัดปัด
เอาเต้นนะนะเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดน้องจะมีน้องจะมาสังเกตเบิ่งนี่น้องจะมาเพลงที่มันแบบว่าเดากันบ่ตึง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 น้องสิมากแห้งพี่น้องคะเต้นใจกันนี่สนั่นหวั่นไหวซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะขนาดเด็กแค่เนี้ยเขายังมีความกล้าแสดงออกไม่อายเนาะหนูไม่อายแล้วคือน้องนะคะน้องบ่ได้โชว์น้องเสียใจด้วยซ้ำแล้วเป็นยังเฮาแบบอุ๊ยบ่ได้เฮาเห็นน้องเต้นข้างหน้าเฮาก็เต้นตามน้องแต่ว่า energy เฮาก็บ่ถึงน้องอีหลีเพราะว่าน้องคือแบบด้วยความไร้เดียงสาเต้นแล้วก็เต้นไปแบบสนุกสนานนี่ฮะก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็เต้นสลับปุ๊บนะคะก็ได้มีโอกาสเปลี่ยนชุดแล้วก็มาโชว์ร้องคู่กับพี่แพรวนะคะเป็นเพลงอ่ะของเป็นเพลงเก่าๆนะคะเป็นเพลงโชว์เก่าๆก็เอามาหยิบมาหยิบยื่นมาร้องอีกรอบหนึ่งนะคะก็สนุกมากสนุกอีหลีเราไม่คู่กับพี่แพรวนี่มันก็ว่าเราได้ร้องเพลงกับศิลปินคนคนหนึ่งอ่ะพี่น้องคะนึกออกบ่แพรวพราวแสงทองพี่น้องเข้าใจบ่คือศิลปินคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกแบบว่าอุ๊ยเฮามาอยู่ตรงนี้เราบอกสินะเรามาร้องเพลงกับพี่แพรวแล้วหรอจริงๆหรอสินะคือมันเป็นความฝันอย่างหนึ่งนะแบบที่เราคิดว่าอุ๊ยเกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงๆแล้วสินะคือขอบคุณพี่แพรวมากๆแล้วก็รอบต่อมานะคะก็เป็นรอบช่วงเตยล่ากับมีโอกาสได้ใส่ชุดยาวๆก็ขอบคุณนะคะชุดสวยๆของพี่แพรวนะคะ เขาหยิบหยิบมาใส่ในกระใส่อันนี้เป็นชุดซุ่มอีหลาว่าหนักป่ะนี่อีหลาว่ามันหนาบ่อาจารย์พี่เบิ่งว่านี่พี่เบิ่งหนาบ่หางนี่หนาบ่ชุดบอกยาวคุณน่ะเห็นบ่ชุดยาวมากๆเลยนะคะวันนี้ก็สวยๆหลายๆคนก็ชื่นชมเข้ามาก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆคนแต่ว่ามือนี้ก็ลงสิ้นลงเหนืออยู่เพลงอันนางฟ้าสารพันคือเล่าให้ฟังก่อนว่ามือคีย์บอร์ดปกติของเราน่ะนักดนตรีมืออาจารย์นักดนตรีมือเก่ามือคีย์บอร์ดคนเก่าของเราอะนะนะครับอ่าพ่อคุณพ่อของท่านเสียชีวิตของเพื่อนนะนะเสียชีวิตบัดนี้เพิ่นก็เลยเดล่ากับท่านหันที่จริงมันจะมาแต่ว่าก็คิดว่ามันคือสิบ่คือเด้อพี่น้องค่ะคือพอเพิ่นเสียคนหนึ่งสินะถ้าจะมามันก็คงจะมันคือบ่คืออีหลีนะก็เลยได้อ่าได้อ่าอาจารย์นักดนตรีท่านอื่นมาเสริมแทนซึ่งก็จะอยู่ในห้วงเวลาของแบบว่าที่มันกระชับเพราะว่าอ่าเพิ่นกับท่านหันนั่นสินะก็เลยได้ตัดเพลงหลายเพลงออกแต่ว่าก็จะเอาเพลงแบบว่าที่เพิ่นเล่นได้อยู่แล้วคือเขาจูนกันระหว่างอาจารย์นักดนตรีกับนักร้องว่าเพิ่นเล่นในเพลงใดเขาจะร้องเพลงนั้นสินะคือจูนใส่กันนะคะก็มีแต่ว่าก็จะเน้นเพลงโชว์เอาไว้นะคะวันนี้ก็สนุกมากๆหนูดีใจแห้งแล้วกันหนูกะมือนี้มีปัญหาอุปสรรคคือว่าหนูไปต่อขนตาปลอมมาแล้วทีนี้ขนตาปลอมอ่ะมันมันมันหักมันหลุดนะแม่แล้วมันหลุดบ่ออกแล้วพอสิดึงมันก็เจ็บน้ำตามันสิไหลจังซี่นะเขาก็เลยว่าถ้าให้มันหล่นถ้าให้มันร่วงเองรอให้มันร่วงเสร็จแล้วปุ๊บวันนี้มันบ่ร่วงออกแล้วบัดนี้เฮาตีขนตาปลอมที่มันเป็นขนตาปลอมเวลาแต่งหน้าได้ไหมตีเข้าไปแล้วมันทับหักเข้าไปขนตาปลอมที่เราต่อมาอีกรอบนึงไหมหักเข้าไปบัดนี้โอ๊ยมันแทงตาเองแล้วตามันแบบมันเจ็บแล้วน้ำตามันไหลตลอดเวลาแล้วก็คิดว่าสู้เอาเตยช่วงไหนไปช่วงเตยล่าแล้วเขาก็เลยว่าโอเคจะจะยืนยาวแล้วก็ขอบคุณแม่แม่นี่ลุยนะคะคุณแม่นี่ลุย Channel นะคะหรือว่าแม่ยุ้ยนะคะแบบว่า entertain เรามากๆแล้วก็แม่จูนแล้วก็ขอบคุณอ่ะ พี่ๆทีมคอ costume ทุกคนนะที่แต่งหน้าให้พวกเราแบบปังๆเลยเนาะมีชื่อสวยๆชุดลำซิ่งสวยๆเนาะเต้นมาสั่นมันๆมาสั่นเนาะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ทีมแล้วก็พี่แน็กแล้วก็พี่ๆ costume ทุกคนที่เนรมิตพวกเราให้ออกมาแบบสวยสง่าราราศีนะ อาจจะอาจจะไม่ได้สวยมากแต่ว่าสวยในฉบับสวยในสวยในฉบับของเราคือพี่น้องยอมรับเลยว่ามือนี่น่ะหนูเบลอเพราะว่าหนูบ่เคยโชว์ยาวขนาดนี้แล้วหนูก็อยู่ยาวด้วยปกติหนูร้องเสร็จหนูก็จะออกแต่ว่าวันนี้หนูพยายามแบบสู้วะยังก็ต้องสู้เพื่อให้ทุกคนเห็นมาเออพ่อกับมีกำลังใจนะคะก็ต้องวันนี้ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากคุณพี่ธนวันนะคะน่ารักมากๆวันนี้ทักเฟซมาบอกหนูว่าแบบเออเห็นความพยายามของหนูแล้วก็เห็นว่าเขาได้มาลัยบ่ค่อยหลายสินะเพื่อก็เลยให้กำลังใจเขาย้อนหลังก็ต้องขอบคุณนะคะเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวร้องเพลงเสร็จหนูจะขอเอ่ยชื่อนะคะรอบหน้านะคะขอบคุณนะคะเอ่ยนามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะรอบรอบรอบที่ผ่านๆมาแต่ว่าแม่รัตดากับพี่ลิซ่านะคะรอบนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่น้องคะหนูก็มีกำลังใจจากมาลัยออนไลน์เล็กๆน้อยๆนะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจเนาะเวลาเด็กไม่ดีหลาดีใจปะ
ดีใจ
ดีใจใช่ไหมคะอ่าขอบคุณทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่อยากให้มาลัยน้องๆก็ได้นะคะเพราะว่ารอบหน้าพี่แพรวจะให้น้องๆเต้นแบบจัดเต็มกว่านี้แล้วกันลายเพลงกว่านี้อีหลาไปสอบมาเด้ออีหลาไปสอบมานะคะวันนี้นะคะพวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนอีหลาหิวข้าวบ่
ลากินมาแล้ว
ลากินไม่แล้วไปกินข้าวก็ยังจ้าหนิง
ครับกินกับ
กินกับกุ้งนะคะเออวันนี้แถวว่ามีกุ้งเนาะมีกุ้งเต็มกระมังเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปกินกันนะคะเดี๋ยวน้อง
ตำ
kokiiberry วันนี้วันนี้ขอตัวแบบว่าถอดชุดถอดอะไรแล้วก็ไปกินข้าวก่อนนะคะพรุ่งนี้วันจันทร์สู้ต่อเรียนต่อนะคะว่างเราก็จะมาซ้อมเพลงใหม่ๆจะหยิบเพลงที่มันใหม่ๆแล้วก็มาซ้อมแล้วก็สู้ต่อแล้วกันเด้านะฮะเด้าโซตายนะอีหล่าเนาะอ่ะวันนี้นะคะก่อนจากกันไปนะคะขอฝากช่องอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะน้องอะไรนะคะคนแรก
น้องพลอยค่ะ ช่องน้องพลอยแม่เพนค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้ล่ะคะ
ช่องน้องมาคี Channel ค่ะ
<laughs> อีหลาว่ามีเสียงเหรอน้องมากกี้ Channel เด้าโสตายนะคะสองคนนี้แล้วก็น้อง kokiiberry ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์อะไรนะกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
กดแชร์และอะไรนะ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ค่ะกด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อๆไปนะคะเจอกันนะคะพี่น้องคะพบพอกันในไลฟ์สดนาริตะไลฟ์ครั้งต่อๆไปนะคะก็อันนี้เป็นครั้งที่สิบเจ็ดแล้วเนาะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็จะมีพวกเราอยู่ในนั้นนะคะพบพอกันในช่วงหน้าค่ะถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ kokiiberry และน้องๆสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอบนี้ก็แบบว่าตั้งใจแบบว่าตั้งใจมาก
อุ้ยนานใช่ไหม
พี่บิ๊กบอกว่า
รีบออกมาแล้วพ่อไปกินข้าว
อืม พี่บิ๊กบอกว่า โอ๊ยอันนี้ลิปบ่ได้ออกเลยเนี่ย พี่พี่บิ๊ก
อันนี้เป็นคลิปแบบว่าเบื้องหลังเอาไปเอาไว้หลังคลิป
เออ พี่บิ๊กบอกว่า
<laughs> ว่า
ทำให้ทุกคนเห็นแบบว่าว่ากันสองคนบอกว่าทำให้ทุกคนเห็นเห็นว่าเราโอ๊ยมันสั่นจักหน่อยแล้วจ้ะมันมีขาตั้งกล้อง พี่บิ๊กบอกว่าทำให้ทำให้ทุกคนเห็นว่า
อืม
เราทำได้ดีขึ้นแล้วก็แบบว่าให้ทุกคนแบบเออน้ำตาลทำได้นะเฮ็ดได้เราเฮ็ดได้จั่งซี้แหม
เพราะน้ำตาลก็โดนกดดันเยอะนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะแบบว่า
แต่ว่ารอบนี้ก็สนุกมากอะนะ
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าไอ้บิ๊กกดดันเดะแต่ว่าแบบคอมเมนต์ก็ก็อืม
รอบนี้ก็สนุกมากแล้วเราไปกินข้าวมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเมื่อกี้เราไปกินอะไรนะ
ใช่ค่ะ
มีกุ้งเผาแล้วก็มีอีหยังเนื้องู
เนื้อเนื้ออย่างอะไรไม่รู้
เนื้องัวที่เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นนั่น
ไม่เคยกินเลย
อีหยังเป็นแนวกินอีสานบ้านเฮานี่นะแต่ว่าเฮาก็บ่รู้จักชื่อกันนะคะ แต่ว่าก็อร่อยมากๆ
แต่ว่าก็ไม่
แต่ว่าน้องน้ำตาลไม่ทานนะคะ น้ำตาลก็
บ่ได้แอ๊บเดะพี่น้อง
สูตรเดิมสเต็ปเก่านะคะไม่ทาน
บ่ได้แอ๊บเดะแต่ว่าคือบ่กินแหม
แต่ว่า พี่แพรวบอกแล้วนะว่ารอบนี้ก็จะได้ใช้เวลาพักประมาณสิบวันก็ถือว่าปังมากเราจะได้เวลาในการแบบว่าเลือกเพลงแล้วก็โน่นนี่นั่นแล้วก็ซ้อมจะได้มันจะได้แม่นๆ
สิบวันค่ะ เพราะว่า ค่ะจะได้ซ้อมเออแล้วก็ แล้วก็ให้นักดนอาจารย์นักดนตรีเพิ่น
หน้าหนูซีดแล้วนะคะ
เออ
ทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปอัน sleeping sleeping มา sleeping นอนก่อนเพราะว่าคือปากเข้าไปกินอะไรมากเลยไปกินขนมจีนน้ำยา แต่ว่าน้องอันนี้น้องบ่ค่อยกินอีหยังอาหารที่แบบว่าเป็นอีสานอีสาน
ไม่แต่ว่าลิป
สีปากนั้นก็เลยแบบว่าอยู่
ลิปบอลิปมัน matte มากๆเลยอะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ